อกจากลู่แล้วครับ ออกจากลู่เรือแข่งแล้วเรือแข่งลงไปแล้ว
ออกแน่ ออก
ลงไปแล้ว
ออกแน่ครับคู่นี้
พรพยาตากแดงมาดูทองน้ำเงิน เอาแล้วครับนิ่งแล้ว ต่างธงนิ่ง
ดูการออกนะครับ ดูการออกและดูลูกดึงลูกเดินทางครับ
ตกใจไหมดูที่ว่าคนดูจะตกใจไหมอ๋อ
ดูด้วย
ลงไปแล้ว
ลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้วมาดูลงแล้วลง
มา มาแล้
เอาแล้วเว้
ว
ยการดึงพายไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบก็แม่ออกแบบใบเดียวกันเลยแบบใบเดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็นประดู่ทองหรือว่าพรพญาตากไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือหรือว่าพี่น้องชาวบ้านจากสิงห์บุรีบางพนอนมาพายพรพญาตากตัวเรือมอบมาจากก๋วยเตี๋ยวหมูขุนน้องขุนน้องนั้นมอบก๋วยเตี๋ยวเรือเอ้ยมอบมอบเรือมาให้มอบเรือมาให้เรือพรพญาตากไม่รู้ว่าใครดีก็อยู่ใครจะหมดใครจะไปไม่รู้ว่าใครดีกว่ากันครับไม่รู้ว่าใครมันจะแข็งกว่าใครระหว่างเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือหรือว่าวิพายช่างหลังบางพนอนดูว่าจะผันหน้าขาวจากวิจิตรส่งท้ายให้พรพญาตากแต่ว่าพันจ่าเอกอรุณทองมีคนจะตึกส่งท้ายให้ประดู่ทอง
ประดู่ทองบอกว่าเจอพญาตากเท่านี้ต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครนะกระจุยกระจายกระเจียวกระเจิดกระเจิงบอกใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปพายอย่างเดียวเว้ยห้าสิบห้าใบพายร้อยสิบดวงตาต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครประดู่ทองประดู่ทองก็เริ่มจะขยับขยื่นแต่ว่าพญาตากเรือเจ้าภาพมาพายลอยหน้าลอยตาต่างคนไม่มีใครว่าใครแล้ว
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วมองแต่ทีวีเดาไม่ออกมองไม่ได้มองไม่ได้อารวยในสนามในสนามในน้ำในน้ำพรพญาตากเริ่มขยับหนีมาเลยมาดูไรพี่มามาดูไรพี่มาดูไรพี่มาดูไรหลังจะแตกแล้
ว้าแล้วทั้งสองลำต่างคนต่างไปต่างคนต่างมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงว่ายังไงมาดูพญาตากมาดูพญาตากเข้าเส้นชัย
ว
โอ้โห
โอ้ยชอบใจไหมพวกเราชอบใจตบมือให้เรือคู่นี้ด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ห้าร้อยเมตรไม่มีเสาเลยว่ะ ลอกกันยันเฉียบเลย
คณะผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงิน เจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ